ข้าวสารข้าวหอมมะลิอย่างดีถุงละห้าสิบบาทถูกที่สุดในโลกนะชีวิตจะได้มีกินมีใช้จะได้ไม่หมดไม่อยากทั้งชาตินี้และชาติหน้านะแล้วก็นำมาอธิษฐานต่อหน้าบูรพามหากษัตริย์ทางวัดก็จะนำเอามาจำหน่ายแจกทั้งถุง
รวมปัจจัยปัจจัย รวมปัจจัยก่อน
ให้กับโรงพยาบาลการกุศลต่างๆครับเชิญครับ
อ้าวพนมมือ พนมมือ
วันนี้จะเตรียมไหว้
เริ่ม
วันพรุ่งนี้วันสิบสี่กุมภา
พนม พนมมือ
เตรียมไหว้เดี๋ยวเริ่มขอบูชาขอพร
นะครับเดี๋ยวต้อง นะ พนมมือรวมปัจจัยลง
พระตรีมุรติพระศิวะพระนารายณ์พระพรหม พระแม่อุมาเทวีทุรคากาลีแม่ลักษมี
ปัจจัยคือพนมมือ
พรุ่งนี้วันที่สี่กุมภาวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักรักรัก
พนมมือไว้นะครับรวมพนมมือ
รักพ่อรักแม่รักผัวรักเมียรักกิ๊กตามสบาย
พอเมื่อไหร่ก็พนมมือไว้ อาวาจาสุทินัง
เดินหน้าเข้ามาเปิดโชค
วัตเมธานัง อาสาวะ
อ้าวครับข้าวสารข้าวสาร
พยาวัตถุ นิพพานัง
อ่า อาจารย์ชาติกำลังนำถวาย
อ๋อ รถบัสเนี่ย